สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าสวนคือเก่า เอ่อก่อน สิมาเบิ่งสิ่งเบิ่งของในสวนก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิ่งนะครับ พี่น้องมื้อนี้ ทีมงานหมอลำเทิ่งนะครับ พี่น้องมีโอกาสได้มา พาพี่น้องมาชมสวนบ่แม่นเข้าสวนดอกไม้คือหมอลำ เขาพาว่าเด้อท่านผู้ชมแต่ว่ามื้อนี้มาเข้าสวนแม่ญี่ปุ่น เข้ามาในสวน ผักที่เพิ่น ปลูกผักขายแล้วก็ เอาไป ตลาดนัดนะครับ แต่ละมื้อ แต่ละมื้อนี่ท่านผู้ชมเบิ่งสังเกต อันนี้อันนี้เบี้ย เบี้ยผักคะน้า เบี้ยผักคะน้าเรางามเลย อันนี้ยังบ่ได้ออกใหญ่นะครับ เป็นเบี้ยธรรมดา ผักคะน้า มันก็คล้ายๆกับสวนแม่ใหญ่ซ้อนที่ผมพาท่านผู้ ชมได้เบิ่งคลิปที่แล้วๆผ่านๆมานะครับ อันนี้มันก็สิมี แปลงผัก ผักหอม กำลังเริ่มปลูกสวนเพิ่นกำลังเริ่มปลูกนะครับ อันนี้ผักหอม อันแม่นบ้านผมเอิ้นก็เอิ้นผักบัวแบงอะนะท่านผู้ชม ปลูกไว้ทาคั้นส้มขาย หรือขายต้นมัน นะครับ อันนี้เป็นผัก อีตู อันนี้ผักอีตู ห่างกันไปผักแป้น อันนี้ผักแป้นนี่ นี่ ผักแป้นนี่เพิ่นจะปลูกเป็นหนานลักษณะนี้ท่านผู้ชมพอปลูกเป็นหนานแล้วมันก็สิ เอาไปคั้นส้มขายคือกันนะครับ อันนี้ผักแป้นเป็นผักโบราณ แต่ว่าส่วนมากแล้วคนสิบ่ค่อยใช้ละคุมื้อนี้นะครับ แต่ว่าของมีญี่ปุ่นเรามี เรายังมีอยู่นะครับ ยังมียังมี เยอะอยู่นะครับ เพิ่นก็เอาแนวมันไว้เอาพันธุ์มันไว้อยู่ แต่ว่าเบี้ยผักคะน้าเพิ่นเบี้ยผักคะน้าแหน่เบี้ยผัก กะหล่ำแหน่ อันนี้เป็นเบี้ยพริกปีเด้อ เดี๋ยวผมสิพาย่าง ชมนะครับ อันนี้บักพริกปีแล้ว ปลูกไว้บ่ทันได้ดึงผักขมออกผักขม ผักขมเอิ้นว่าผักขมอันนั้นหลาย ผักขมขี้หมูนะผักขมอิหยังเขาเอิ้นบ่จักคือกัน มาทางนี้นะครับ มาป้าผักสะระแหน่ บ่แม่นหยังดอกที่ ที่ผมย่างไปมันดังก็แก๊กก็แก๊กนี่คือ ผมหลอด หลอดกกบักหุ่งนะนี่ หลอดกกบักหุ่งต้นนี้ หลอดมา มีฮอดผักหนอกเด้อท่านผู้ชมนี่ผักหนอก ผักหนอกกินกับลาบ กินกับลาบงัว มีปลาผักหนอกปลาผักสะระแหน่ผักกะแยะ อยู่ในสวนเพิ่นก็สิมีลักษณะนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเบิ่ง แม่นปลูกบ่หลาย ปลูกบ่หลายแต่ว่ากะคันเราปลูก อย่างละเล็กอย่างละน้อยนี่มันก็พอได้กินได้อยากเด้เนาะ มานี่มันก็สิเป็นป่าข่าเพิ่นบัดทีนี้ อันนี้เป็นข่าเหลือง ข่าเหลืองแบบมันบ่เผ็ดนะท่านผู้ชม ข่าเหลืองไปใส่ต้มไก่ ปลูกบักหุ่งไว้นำ มีข่าเหลือง บัดนี้มานี่ก็สิเป็นป่ากกยี่หร่าเพิ่น ผักยี่หร่าก็ต้น บักใหญ่ต้นบักงามนะครับยี่หร่า กินมันก็คล้ายๆกันกับกินกะเพรานั่นนะนะครับแต่ว่าผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ว่ามันขิว เพิ่นก็ปลูกไว้ใกล้ๆกันกับกะเพรา แต่ว่ามานี่คือ ผู้ลางคนเพิ่นก็เอิ้นกกผักหัวเสือ ผักหูเสือ กินกับลาบงัวคือกันแต่ว่าผมบ่รู้ว่าบ้านพี่น้องสิเอิ้นผักหยัง แต่ว่าบ้านผมเอิ้นผักหูเสือว่า ใบมันเป็นหยักๆหยักๆคือหูเสือ พาท่านผู้ชมมาชมสวน บัดที่นี่ เดี๋ยว อันนี้บางคนนะครับนี่ อันนี้บางคือบ้านผมบางคนเอิ้นผักหอมเปรย์ แต่ว่าบางคนก็เอิ้นผักหอมจีน ผมบ่ฮู้ว่า แต่ละหมู่บ้านเอิ้นคือกันบ่นะครับแต่ว่าบ้านผมเอิ้นผักหอมเปรย์ อันนี้มันนี่ผักบัวแดงผักหอมแดงเขาเอิ้นนะ หอมแดงนี่กะว่ามันปลูกแล้วมัน มันเป็นอันนั้น มันเป็นดอกเป็นหยังเราก็สามารถเอาดอกมันไปขายได้หอมแดง หอมหัวแดงหอมหัวแดงแดง ผักหอมแดงกับผักหอมแขกมันคล้ายๆคลึงกัน ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับสวนเพิ่นกำลังสิเริ่ม กำลังเริ่มเฮ็ดสวนนะครับ ติดกันกับป่าข้าวโพดเดี๋ยว นี่เบิ่งข้างขวา ก็เป็นป่าข้าวโพด ฝากไปทางพู้นอีกนะครับเป็นป่าข้าวโพด ไกลๆ ก็เป็นป่าข้าวโพดคือกัน มานี่มันหกแน่ถางบ่ทันแล้วว่าซั่นละว่า อันป่าผักอัน ป่าผักแป้นข้อยก็ยังบ่ทันได้เอาหุ่นมันอยู่ล่ะว่า แต่ว่าก็เที่ยวถอนอยู่เรื่อยนี่มาเบิ่งถ้าพาท่านผู้ชมมาเบิ่งป่าผักแป้นแล้ว ผักแป้น ผมบ่ฮู้ว่า ภาษาบ้านพี่น้องเอิ้นผักแป้นนี่เอิ้นว่าผักหยังแต่ว่าบ้านผมเอิ้นผักแป้นใบเปๆนะท่านผู้ชม นี่ อันกอบักอันนั้นก็สิล้มไปใส่เครือบักบวบ มาทางนี้นำเดี๋ยว บ่แบบบ่แบบเนาะ มีแต่ป่าผักแป้นนะท่านผู้ชมเพิ่นบ่ทันได้เอาหุ่นมันอยู่ เพราะว่าแล้วว่าเขาแล้วใหม่ยังบ่ทันมีเวลาได้จับหุ่นจับหอยมันอยู่ว่าซั่น ยัง ใช้ เวลาไปเฮ็ดตัดต่อเฟืองสิเอาหยังลงไปทาง ป่าเขาอยู่ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่างมาเบิ่ง ย่างมาเบิ่งป่าข้าวโพดเพิ่น มาดูป่าข้าวโพดทางนี้ บูป่ามาก่อน บริเวณนี้คันคือยาม ยามหน้าฝนนี่มันสิเป็น ป่าดอกกระเจียว อันนี้เป็นป่าดอกกระเจียวนะครับ มื้อนี้ แต่ว่าหน้านี้มามันก็ยุบลงไป เดี๋ยวประมาณจักเดือนห้าเดือนหก ฝนกำลังเริ่มมาท่านผู้ชมจะค่อยเบิ่งกัน บัดที่นี้เขามาทางนี้ป่าข้าวโพดนี่อยู่ในป่าข้าวโพดมันสิมีผักอันนั้น สิมีผักเสี้ยน ข้ามไปบ่ได้ท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นลวดไฟ ไฟแตกแปะๆอยู่ อันนี้ป่าผักเสี้ยน อยู่ในป่าข้าวโพด หลายท่านผู้ชมป่าข้าวโพด ไปพูน ก็เนื้อที่ประมาณตอนนั้นก็ประมาณไร่หนึ่งถึงประมาณไร่หนึ่งประมาณจักสองไร่น่ะสองป่า อันนี้มันกำลังสิได้เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆข้าวโพดเนาะ ม้วนนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว บอกง่ายๆว่าเป็นข้าวโพดขาวนะท่านผู้ชมข้าวโพดม้วนนี้คือ เราเอาไปต้มกิน ต้มขายปลูกขาย ปลูกขายแบบ แบบบ้านเรา ต้มกิน ง่ายๆนั่นนะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว เก็บต้นมันก็เหงามันจะสิแหล่ๆตอนนี้แดดเด้อท่านผู้ชม แดดแดดอยู่บนผมยืน พาท่านผู้ชมมายืนถ่ายนี่ แดดมากเลย แม้จะได้กะ ฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องผมมี รายการดีๆผมก็จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาแต่ละมื้อ มาบ่เห็นเจ้าของสวนเพิ่น ก็มายืนถ่ายอยู่ในสวนเพิ่นจักเพิ่นไปไสเจ้าของนา ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพิ่นบ่อยู่ก็ได้ เพิ่นบ่อยู่ก็มา เอ่อ เอาภาพสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน งามหูงามตาบ่บ่ได้เรียกหน้าแล้งหน้าฝนเนี่ยท่านผู้ชมอยู่ อยู่แถวๆบ้านหนองเงินห้อยตำบลนากระแซงอำเภอเดช อยู่แถวนี้นี่สิบ่มีหน้าแล้งหน้าฝนพี่น้องสิเห็นป่าเขียวอยู่ตลอด งัวควายนี่สำบายนะครับงัวควายนี่บ่มีคำว่าอึดหญ้า อยู่ข้างป่าข้าวโพดอยู่ข้างป่าบักอื้อบักแตง ท่านผู้ชมก็สิเห็น ท่านผู้ชมก็สิเห็นหญ้าหลายๆเขาเจ้าก็ไปหาตัดเอาหญ้าเอาอยู่ ยามกลางเว็นก็ปล่อยงัวไว้เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่างกลับมาเบิ่งทางนี้ ย่างไปหาตัดเอาหญ้าอยู่นำข้างหัวข้างสวนเขาเจ้า นี่จั่งซี้มันก็สิเป็นป่าหญ้าเดะ ขึ้นมานำหัวนำสวนเพิ่นเพิ่นมาโศกนี่ก็ ส่วนโศกออกไปแล้วก็ไปให้งัว นะครับพวกเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังก็ง่าย โศกไปแล้วก็ไปให้งัว มันก็ได้ผลประโยชน์สองอย่างคืออย่างหนึ่งก็ เอ่อ เอาหุ่นของไป อย่างที่สองก็ได้หญ้าให้งัวให้ควาย นี่แหละ ผลดีของมัน ถ้าท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่งแบบสบายหูสบายตาแม่นเฮาบ่ปลูกหลายก็ ก็ไคเด้อท่านผู้ชมเนาะ แม่นเฮาบ่ปลูกหลายเฮาก็ปลูกหน่อยส่ำ พอได้เลี้ยงครอบครัว ส่ำเฮาได้กิน ส่ำได้กินนี่ก็โพดแล้วนะครับบ่ได้ซื้อเขาเจ้า วิถีชีวิตของชาวบ้าน แต่ละมื้อแต่ละมื้อแจ้งมา หุงมา ถ้าเฮาเฮ็ดหลายมันเหลือกินเฮาก็ได้ขาย ถ้า แม้นจั่งใดก็ขอบ่ให้ได้ซื้อเพิ่น นะครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้แล้วก็ ฝากพี่ฝากน้องได้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องหมอลำเทิงนะครับ แม้นจั่งใดก็เข้ามาแล้วก็มาเบิ่ง เบิ่งไปนะครับพี่น้อง เบิ่งเพื่อความสบายหูสบายตา เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน มีฮอด เพิ่นมาปลูกฮอดผักกะแยงนี่ นี่จั่งบ่ได้ไปเก็บไกลแล้ววะ เอาผักกะแยงมาปลูกอยู่ในป่าดอกไม้ในป่าผัก เอ้าพี่น้องเบิ่งคลิปนี้มากกะ เอออย่าเบิ่งด่วนนะท่านเนาะเบิ่ง คลิปละข้าวคลิปละข้าวเนาะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง อ่าพอเป็นสังเขป วิถีชีวิตของคนอีสานครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งคลิปนี้ก็พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อท่านผู้ชม นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนครับพี่น้องแบนมือไปให้ได้แก้วคาล้าน พี่น้องออกจากบ้านก็ให้มีผู้เบิ่งผู้แยง เปิดเบิ่งช่องหมอลำเทิ่งครับพี่น้องบ่เป็นพิษเป็นภัยกับผู้ใด สร้างความสนุกสุขสำบายให้ท่านผู้ชมครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสวัสดีครับ